เปิดผมหน่อยลูก ถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณนะครับตากล้องทุกฝ่ายนะครับ ครับวันนี้มี พระเอกในดวงใจของเราด้วยนะครับวันนี้มีท่านรองอธิบดีศาลอาญานะครับ ครับและก็หลายๆท่านครับมอบเลยครับเป็นชุดที่หนึ่งครับ กราบขอเสียงปรบมือหน่อยครับชุดแรกเป็นกำลังใจ ได้บุญร่วมกันได้บำเพ็ญทานร่วมกัน พานพิทักษ์ยกมาชุดที่สองครับ เชิญเลยครับสลับกันครับทีมที่มาร่วมงานครับเอาคุณหมอพี่เล็กพี่ฟ้าง อาจารย์อุ๊มาเดี๋ยวมาช่วยกันสลับหลายฝ่ายครับ เดี๋ยวเราจะมีสทช่วยดูแลขอบคุณพี่นพ ท่านอัครวัฒน์พระเกศเมืองนะครับพี่สุชยาพินทองท่านเลขานายกนะครับพี่อธิวัฒน์รัศมี นะครับพี่ต้อยทีทัศน์เจริญพรยังอยู่เนาะ กราบขอบพระคุณมากครับ เอาชุดต่อมาสลับกันเดี๋ยวช่วยกันเรามาช่วยกัน นะครับเดี๋ยวนี้ออกช่อง7ด้วยกราบขอบพระคุณพี่สื่อมวลชนนะครับ เดี๋ยวมีทีมของ โอ้โหนี่บุญใหญ่นะครับบุญใหญ่มีทั้งน้ำมีทั้งข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปบริจาคลงศพให้กับ มูลนิธิกู้ภัยพานพิทักษ์ต่อนะครับ นะครับส่วนผ้าข้างนอกก็ต้องฝากพี่ๆสทช่วยดูนะครับด้านในเดี๋ยวไม่เป็นไรผู้ใหญ่ทั้งนั้นช่วยกัน นะครับ วันนี้อาจจะมีตัวแทนมาไม่ครบ300ก็จะมอบให้กับทางพี่สท รับไปบริหารจัดการต่อนะครับเดี๋ยวทีมคุณหมอมาช่วยกันครับคุณหมอมาเดี๋ยวเข้ามาพร้อมพี่ข้าวฟ่างพี่เล็ก นะครับสลับกันขอบคุณมากครับพี่ๆครับเจ้าสัวใหญ่มากันเยอะเลยนะครับคุณติ๊กนี่โอ้โหสนามม้าราชตินามัย นะครับ ซึ่งเป็นผู้ได้รับ ลิขสิทธิ์เจ้าเดียวของประเทศไทยมาสมัยรัชกาลที่6ครับผม ร่วมกันครับอ้าวมอบพร้อมแล้วมอบเลยครับไม่เสียเวลานะครับเป็นบุญร่วมกันนะครับพี่น้องชาวสามพรานต้องกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับ ครับเอามาเลยครับคุณหมอเข้ามาสลับกันอาจารย์อุ๊มา เราขออนุญาตเก็บภาพเป็นที่ระลึกเป็นบุญร่วมกัน เดี๋ยวด้านหลังให้เขาส่งขึ้นไปเป็นชุดๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวเรามีเยอะครับหลายท่านนะครับ ขอบคุณหมอเต้นนะครับหมอ คุณแพทนะครับหมอเบียร์หมอท่านผู้กองปอยอาจารย์อุ๊นะครับโอ้โห ของมีพอไม่ต้องห่วงนะครับพี่น้องชาวสามพรานนะครับของเพียงพออยากจะนำเรียนเจ้าภาพว่าท่านจะได้ชื่นใจแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้สามพรานผลกระทบจากน้ำท่วมต้องกราบขอบคุณพี่ๆช่อง7ว่า ทีมคุณบังเจ้าของข้าวสารยังอยู่ไหมครับจากปทุมธานีนะครับที่ข้าวอย่างดีเลยนะครับข้าวขาวคัดพิเศษตาแก้วจินดานะครับโอ้โห เดี๋ยวมอบพร้อมกันนิดนึง เดี๋ยวได้ขออนุญาตเก็บภาพนะครับเป็นกิจกรรมโดยเฉพาะวัดสัมพรานกราบขอบพระคุณท่านพระครูสังฆรักษ์กิจจาสิริจันโท นะครับที่ วางเอามอบครับรับมอบเลยครับโอเค โอ้ ครับกราบขอบพระคุณท่านอำนวยนะครับประธาน สนามม้าสปอร์ตคลับนะครับกราบขอบพระคุณมากที่ให้เกียรติมาร่วมงานนะครับเอาอีก5ชุดเอาอีก5ชุดเอาตัวแทนมาตัวแทนท่านผอ.จากราชบุรี วันนี้ยกโอท็อปนะครับโอ้โหหลังคาขาวสวยว่าจะยืมไว้วัดสัมพรานซะแล้วสินะครับพี่น้องชาวลาดพร้าวเอาร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ต้องรีบครับเราของเยอะครับเดี๋ยวนะครับใจเย็นๆนะครับรับใจเย็นได้ขอเก็บภาพไปด้วย นะครับ ขอบคุณพี่ต้อยนะช่วยจัดสรรเนาะ1 2 3โอเคมอบเลยครับไม่ต้องยกก็ได้โอเค ครับผมขอบพระคุณมากครับเป็นบุญร่วมกันเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจวันนี้ได้ท่านรองนายกเทศมนตรีดร.สมเกียรติพินทองพร้อมกับสมาชิกสภาขอบพระคุณเลขาท่านนายกครับท่านอธิพัฒน์รัศมีขอบคุณพี่ต้อยขอบคุณดร.อัครวัฒน์นะครับขอบคุณสท.เขตหนึ่งและใจเย็นนิดหนึ่งได้รับพร้อมกัน ใจเย็นนิดหนึ่งครับ เอาขอตัวแทนมาหน่อยเลยครับ มายืนมอบเลย ท่านดร.ดำดร.เอาอีกท่านหนึ่ง ดร.เอาหลายๆท่านนะครับไม่ต้องห่วงครับเยอะครับเอาขอบคุณครับลูกไป ขออนุญาตเป็นกำลังใจนะครับเราต้องสู้กันนะครับยามวิกฤตเราก็ไม่ทอดทิ้งกัน ดร.สุริยันท่านอาจารย์ท่านผอ.เชิญครับเชิญครับ เชิญครับเป็นกำลังใจกันมาทำบุญร่วมกันนะครับแล้วอาจารย์บังยังอยู่ไหมท่านบังเจ้าของข้าวสารด้วย มาเลยครับมา นะครับ เราจะมีมาเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะคณะสงฆ์วัดสัมพรานนะครับที่นี่เป็นศูนย์อบรมประจำตำบลนะครับขอบพระคุณมากครับเป็นกำลังใจพี่น้องชาวสามพรานเนาะ นี่ข้าวขาวคัดอย่างดีจากปทุมธานีเลยนะครับ แก้วจินดานะครับ วันนี้ท่านดร.วราวุธมาทำบุญวันเกิดก็ถือโอกาสทำทานด้วย เรามามอบร่วมกัน โอเค อีกคนหนึ่งครับท่านดร.วราวุฒิครับเอาไปเลยครับไม่เสียเวลา อาจจะมา ข้าวเราเพียงพอนะครับพี่น้องชาวสัมพรานนะครับ ขอบคุณครับคุณแม่ยกไหวไหมเนี่ยโอ้ข้าวจะหนักเอายกข้าวสารไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมีหลานมาดูโอเค นะครับเอาละ ชุดต่อมาครับ ขอบคุณอสม.เดี๋ยวจะมีตัวแทน ผู้ป่วยติดเตียงเราก็มีนะครับวันนี้ผู้ป่วยติดเตียง เดี๋ยวขอไปภาพกิจกรรมให้เดี๋ยวตอนชุดชุดนี้ก่อนก็ได้ชุดนี้เลย ให้ชุดนี้เสร็จก่อนนะครับ ต่อไปจะนิมนต์พระสงฆ์เป็นภาพกิจกรรม เอาบุญใหญ่ร่วมกันครับสาธุอิ่มบุญสุขภาพแข็งแรงนะครับชุดต่อไปขอนิมนต์พระสงฆ์หลวงปู่ครับ โอสททั้งหลายมา เชิญสทครับพี่น็อตพี่เปิ้ลพี่ ต้อยมา
มึงบอกเขาสิเวลา
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นี้บอกเขาสิ มึงก็บอก
พี่หมีมาครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับนี่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะครับ ชาวสามพรานปรบมือหน่อยครับนี่สทไม่ทิ้งการนำโดยป๋าเปียก นะครับดร.อัครวัฒน์ท่านอธิพัฒน์รัศมีเลขานายกสทเปิ้ลสทต้อยนะครับอย่าลืมน้องก้องนะครับสทเหมือนกันนะครับ <coughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวเรามอบโลงศพโอ้ผู้ใหญ่นะครับคณะ VIP เรารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมอบข้าวสารอิ่มบุญอิ่มใจเดี๋ยวเรามอบโลงศพต่อชะตาชีวิตด้วย แล้วมีสวดด้วยครับอ้าวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง <coughs> โอ้ลูกไหวไหม โอ้โหตัวเล็กใจใหญ่จังเลยนะครับมดยกช้าง ขอบคุณทางมูลนิธิกู้ภัยพรานพิทักษ์วันนี้มาช่วยโบกรถดูแล นะครับเอามายืนอิ่มใจอิ่มใจนะครับ นะฮะผู้ใหญ่ใจดีมาแล้วเราก็ไม่ทอดทิ้งกัน นะครับยามวิกฤตเราก็ช่วยกันดูแลนะครับ
ไม่ต้องอายไม่ต้องอายยืนหน้ากระดานไม่ต้องอายไม่ได้ทำอะไรนะคะ
มอบเลยครับขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากเลยนะครับก็ขอเป็นอีกหนึ่งข่าวว่า จัดกิจกรรมมอบผู้ช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับอันนี้ดีมากเลยตรงเลยแม่น้ำท่าจีนล้นนะครับท่วมหนักกว่าปี54แล้วนะครับ วิกฤตปีนี้หนักกว่าปี54นะครับต้องถือว่าวันนี้พี่น้องชาวกรุงเทพต่างๆมาก็ได้เห็น สัมพรานมีความยาวพื้นที่เยอะมากนะครับ ผู้ดีอ้าวท่านครับ พี่เบิ้มมาอ้าวไปครับมาเราช่วยกัน
ตัวเล็กยกไหวเปล่าลูก
เชิญครับด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์เชิญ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 เอานั้นผมแล้วกัน มอบเลยครับ 1 2 3เป็นกำลังใจให้นะครับกำลังใจให้นะครับสู้ๆเนาะ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน นะครับ นะครับวันนี้เราต่อสู้กับปัญหาโควิดหนักมากนะครับสัมพรานต้องตั้งศูนย์ โรงพยาบาลสนามเฉพาะของเทศบาลเองเนี่ยถึง2แห่งและยังต้องรองรับพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมอีกที่อินเตอร์เทคนะครับวันนี้เราถือว่ามาเห็นบรรยากาศนี้เราเป็นกำลังใจให้กันนะครับเราอย่าท้อนะครับเพราะว่าทุกคนได้รับผลกระทบหมดนะครับ พร้อมแล้วยังครับ
ไม่เหลือสี่เหลือสี่
เอาบุญด้วยแม่บุ๋ม ได้ไม่เสียเวลา1 2 3มอบเลยครับ โอ้โหนี่เราและเก็บภาพนี้ไว้นะครับเป็นความทรงจำนะครับเก็บภาพเป็นกับด็อกเตอร์น้องเชิญมามอบเจ้าสัวจันทบุรีอยู่ไหนเอามา หน่อยมาหน่อยมาหน่อยเอาหรือด็อกเตอร์มาก่อนก็ได้ด็อกเตอร์มาก่อน เรียกทีมงานมาเรามีส่วนร่วมกัน นะครับออกรายการทีวีช่อง 7ด้วยนะครับ เราเป็นกำลังใจกันเนาะแล้วก็ฝากวัดสัมพรานเป็นวัดของทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจร่วมกันเดี๋ยวของคณะสงฆ์มอบไปยัง หลวงพ่อกิจจาจะมอบเลยไหมครับจะพร้อมเลยไหมครับ พร้อมเนาะชุดต่อไปของหลวงพ่อนะ ได้ไม่เสียเวลาได้หลวงปู่จะได้เดินทางกลับกาญจนบุรี1 2 3ยกครับ โอเคชุดต่อไปนี้จะให้หลวงพ่อกับพระกับผู้ใหญ่มอบเป็นภาพกิจกรรม นิมนต์พระอาจารย์กิจจาครับไปไหนแล้วหลวงพ่อไปไหนแล้ว
อีก5 คน
เดี๋ยวชุดนี้ขอพระป๋าเปียก เนี่ยหลวงพ่อมานิมนต์พระสงฆ์เป็นภาพกิจกรรม นำไปถวายเป็นผลงานคณะสงฆ์ว่าพระสงฆ์ก็ไม่ทิ้งประชาชน นะครับเป็นกำลังใจให้ รับเลยครับลูกรับเลยสาธุ นำโดยพระครูสังฆรักษ์กิจจาสิริจันโท เจ้าอาวาสวัดสัมพรานพระครูสุวิมลกาญจนวัฒน์หลวงปู่ไทยจาก ตำบลชะแรวัดพุทโธผู้เยจังหวัดกาญจนบุรีเดินทางมาไกล นะครับนี่ ลูกหลานวันนี้มาเป็นตัวแทนเราไม่ต้องห่วงนะครับเพราะได้กรรมการมาดูแลหมดนะครับเข้มแข็งข้าวสารเราเดี๋ยวถ้าเหลือจริงๆแล้วไม่พอเราก็ฝากสท.ไปบริหารการจัดการเพราะผู้ป่วยติดเตียง ไม่ได้มานะครับก็มอบหมายคณะกรรมการชุมชนดูแลแล้วก็เดี๋ยวฝากทางพี่ๆอสม.นะครับกราบขอบพระคุณมากที่มาคัดกรองโควิดนะครับทุกงานเลยเนี่ยปิดเจ๊แดง พี่มดแดงเนี่ยปิดร้านเลยเนี่ยรับวันละ 20,000 นะโอ้โหปิดร้านเลยมาช่วยกัน นะครับท่านดร.วราวุฒิก็ชื่นใจวันนี้นะครับทุกท่านมาเห็นบรรยากาศอบอุ่นใจ นะครับ ครับโอ้เอาถ่ายหลวงพ่อหน่อยหนึ่งหลวงพ่ออุทัยนะครับพระสงฆ์ก็ไม่ทอดทิ้ง ตอนนี้นะครับน้ำท่วมเนี่ยเคยลุยเนี่ยหนักมากอยู่ริมเพราะว่าสัมพรานเราเป็นที่ราบลุ่มอยู่สูงกว่าทะเลเพียงแค่1.80 เมตร ถ้าได้รับผลกระทบในระยะ30 ปีข้างหน้าก็ น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ ครับ ค่อยๆเดินทางกลับนะครับน้ำหนักมีลดลาก็ดูแลกันความปลอดภัย อีกคนหนึ่งมาเลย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  แม่ชีกรรมการมูลนิธิทั้งหมดที่ได้ยินเสียงนี้มาเลยครับอย่าช้า มายืนรอ standby กรรมการวัดนะครับเดี๋ยวเราจะได้มอบนะครับมอบกับคุณพ่อนะครับ มาเลยครับแล้วก็เดี๋ยวผู้ใหญ่ที่มาจากคณะท่านดร.วราวุฒิอีกแป๊บเดียวใกล้หมดแล้วครับเอาชุดนี้แค่นี้เดียวเราจะไปมอบต่อชะตาชีวิตมอบโลงศพร่วมกันทำบุญทำทานบริจาคทาน ต่อชะตาชีวิตเราบุญใหญ่ หรืออีกประมาณแค่สัก6 ชุดเองหมดแล้วเดี๋ยวออูก็เสริมหน่อยเป็นกำลังใจบุญเยอะๆนะพี่ขวัญบ้างอะไรบ้างช่วยกัน เอามาเลยจันอูเข้ามา จันมา เข้าเลยเอาไปช่วยกันไปช่วยกัน มาบุญได้มีบุญสัมพันธ์กัน บุญสัมพันธ์กันตั้งก่อนลูกตั้งก่อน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 เดี๋ยวขอมอบเป็นทางการ อ้าวพร้อมนะ1 2 3 4 5อนุโมทนาสาธุ โอเค หนูข้าไปก่อนลูกยกไม่ไหวหรอกเดี๋ยวแขนร่วง มันหนัก ต่ออีกครับอีกประมาณ 4-5 ชุดเอง เดี๋ยวเราไปรอตรงจุดบางท่านที่จุดของมอบโลงศพต่อเลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆแข็งแรงจาก มูลนิธิ พรานพิทักษ์นี่ครับโอ้โหช่วยเหลือทุกงานนะครับช่วงโควิดก็รับส่งไปสวรรค์เลยนะครับชุดนี้เสียสละมากไปทุกทิศทั่วไทยน้ำท่วมก็ไปหมดไปพี่ไม้กลับกันมาอีกชุดหนึ่งครับอีกชุดหนึ่ง พร้อมครับ1 2 3เป็นกำลังใจให้คุณลุงคุณพี่ลูกๆด้วยนะครับพี่ต้อยดูหลานน้อยหน่อย <laughs> แล้วลูกเดินออกไปโอเค นะครับบางคนก็ฝากข้างบ้านมาหรือเรามีคนแก่ติดเตียงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ ช่วยแจกเลยครับจะได้เสร็จไวๆเสร็จไวๆเสร็จไวๆมาเลยครับ เดี๋ยวที่เหลือเราจะเตรียมไปมอบกิจกรรมสุดท้ายนะครับหมอเต็นท์มาเลยมาเลย เดี๋ยวรอชุดต่อไป ขอบคุณนะครับลูกๆนะน้องๆพี่ๆเป็นกำลังใจนะครับวันนี้ในนามของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วราวุฒิ ตีรนันท์ นะครับ จะได้เสร็จๆครับอีกประมาณ4ชุดเอง5ชุดเองครับ ไปเลยไปเลยจับร่วมกันก็ได้ไม่เป็นไรนี่ตรงนี้เลยโอเค เอาเลยครับทีมคุณหมอครับโอเคเลยเป็นกำลังใจให้นะครับ ชุดต่อมาเลยครับอีกประมาณ1 2 3อีก4ชุดหมดแล้วเดี๋ยวก็ยก ให้อสม.รับด้วยเป็นตัวแทนด้วยเลยนะครับ ที่เหลือก็จะทำพิธีมอบสุดท้าย ให้ท่านวราวุธ ให้สธ.มารับมอบเพราะว่ามีตัวแทนของผู้ป่วยติดเตียงไม่ได้มานะครับสธ.จะได้กลับไปทำหน้าที่ลงไปพบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชน ไม่ต้องช้าเลยครับพี่เอาสักรอบนึงบุญด้วยกันบุญสัมพันธ์ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับยืน เอาอีกสักรอบหนึ่งท่านดร.มาช่วยกันโอ้โหบุญใหญ่ ท่านนะครับท่านนะครับ1 2 3เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับโอเค ครับชุดต่อมาเข้ามาเลยครับ เอามาเลยครับเข้ามาเข้ามา พี่เหมียวแมวพี่เหมียวแมวไหน เหมียวแมว เอาเหมียวแมวแมวแมว ใจดีสู้เสือ ใจมั่นคงแน่วแน่แก้อุปสรรคดีต้องรักษาไว้ให้คงมั่นสู้ชีวิตอย่าท้อแท้พ่ายแพ้มันเสือในฝันที่ว่าร้ายกลายเป็นแมว เชิญเลยครับอีกท่านนึงครับดร.เอาเลยครับ อีก4ชุดเอง4ชุดหมดแล้วอีก3ชุดหมดแล้ว ชุดของอสมเดี๋ยวมารับเลยครับรับเลย ปึ๊บโอเคและปิดท้ายด้วยชุดของสทรับมอบจากผู้ใหญ่ใจดีเป็นตัวแทนไปมอบให้กับ ผู้ป่วยติดเตียงและชาวบ้านที่ออกยังออกมาไม่ได้ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นเลยครับตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึงบ่าย 2นะครับน้ำขึ้นไปวันก่อนผมนี่ยืนถ่ายรูปเกือบล้ม นะครับน้ำแรงมาก เอาเลยครับเชิญเลยเราได้บุญใหญ่เก็บภาพความทรงจำนี้ไว้ในความรู้สึกว่า นะครับเอาหนุ่มตั้งก่อนตั้งก่อนเอาโอเคเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยรับเลย เอารับเลยครับท่านผอ.ครับ งั้นตั้งไว้ก่อนก็ได้ครับโอเค โอเคครับขอบคุณพี่อุบลมาก ตอนนี้เป็นทีมของอสม.ท่านดร.วราวุฒิเชิญท่านผอ.เข้าเชิญเลยครับเชิญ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  ตัวแทนสาธารณสุขเอาไปสักคน ท่านดร.วราวุฒิครับท่านดร.ครับ ท่านดร.ครับภาพนี้เป็นตัวแทนของอสม.ท่านดร.มาด้วยเชิญครับ
เข้าด้วย